แล้วก็จริงๆแล้วการปรับเส้นทางก็เป็นเรื่องสำคัญ
อืม ครับ
นะทีนี้ก็ต้องยอมรับปัญหาหนึ่งก็คือว่า ในขณะนี้คนยังมีความรู้สึกว่าค่าโดยสารเนี่ย นะครับ รถขนส่งมวลชนเนี่ยยังสูงนะครับ
รถไฟฟ้า ยังสูงครับครับ รถไฟฟ้าเนี่ยนะรถไฟฟ้า
ครับ ทีนี้พอเราทำเครือข่ายถ้าเราทำเส้นทางรถเมล์ปรับมาเป็นตัวป้อนตัวอะไรได้แล้วเนี่ยนะครับก็ต้องเรียกมาเจรจาแล้วครับทีนี้
อืม
ว่าจะทำระบบให้มันเป็นตัวร่วมได้ยังไง
ให้มันเชื่อมโยงกันทั้งหมด
ให้มันเชื่อมโยงกันนะครับมันก็จะเป็นการขนส่งสำหรับทุกๆคนจริงๆนะครับทั้งขึ้นรถเมล์ทั้งมาอะไรต่างๆ
ครับ ผมเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งในหลายๆคนที่ใช้บริการรถขนส่งสาธารณะนะฮะทั้งใต้ดินลอยฟ้ารถเมล์ผมก็นั่งแต่นั่งน้อยมากนะฮะแล้วก็เรือผมก็โดยสารนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็บางทีผมก็ใช้จักรยานพับได้เนี่ยไปด้วยสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตคือว่า
ดีครับ
สำหรับบางคนที่เขาไม่มีสตังค์จะไปซื้อรถส่วนตัวมาขับบนท้องถนน แล้วเขาก็ไม่อยากจะนั่งรถเมล์นะฮะคือบางคนมีนะฮะ
ครับ
ผมเคยคิดว่าน่าจะหาเลนจักรยานให้เขาวิ่ง
ครับ
โดยใช้1นะฮะเลียบคลองในกรุงเทพซึ่งมีอยู่หลากหลายสายและ2ขนานไปกับรางรถไฟทั่วประเทศเลย
ครับ
ตรงนี้ท่านนายก
สถานี
ครับจริงๆ
พอจะมี
พหลโยธิน
แล้วเนี่ย
คอมเมนต์อะไรไหมครับ
พหลโยธิน
ช่วงก่อนหน้านี้ที่ผมก็ช่วยดูกับทางกทมเขา
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
ครับ
ก็พยายามเพิ่มเส้นทางอยู่
พหลโยธิน Station.
อ๋อ bike lane เนี่ย
นะครับเพิ่ม
นะฮะ
Please mind the
ใช่ครับ
ทางจักรยาน
gap between train and
พยายามเพิ่มเส้นทางอยู่
ครับ
platform.
แต่ว่าต้องยอมรับว่าหลายเส้นทางที่พยายามไปทำเนี่ย มันคับแคบมันอะไรต่างๆนะสุดท้ายแล้วผมก็เห็นบางทีไปขีดเส้นอยู่บนทางเท้า
โอ้
นะอย่างกับจักรยานวิบาก <laughs> หลบอ้อมเสาไฟฟ้าอะไรเนี่ยคงยังยากอยู่นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับหลักจริงๆเนี่ยถ้าเราเริ่มยอมรับจริงๆเนี่ยผมจะบอกว่าถ้าเราวิ่งรถ
คืออย่างนี้ฮะคน ครับ
BRT แล้วสังคมเริ่มยอมรับว่าต่อไปนี้เนี่ยถ้าใครไม่ใช้รถยนต์ นะครับแล้วเรากันเส้นกันพื้นที่จราจรแล้วให้เขาเนี่ยไปได้สะดวกขึ้นเร็วขึ้น นะถ้าสังคมยอมรับตรงนี้ได้เนี่ยเรื่องตามมาต่างๆตามมาจะง่ายขึ้น
คอนเซปต์ของ BRT ผมขอขยายนิดนึงนะเท่าที่ผมเข้าใจนะท่านนายกนะ
ครับ
BRT นี่เป็นรถเมล์
ครับ
รถบัสเนี่ยนะฮะใช้ล้อวิ่งบนถนนเนี่ยนะฮะเพียงแต่ว่า
ใช่ครับ
เราจะกำหนดเลนให้เขาวิ่งโดยเฉพาะ
ถูกต้องครับ
ก็เหมือน bus lane ในอดีตเพียงแต่ว่า bus lane หรือ
สถานีต่อไปสถานีสวนจตุจักร
BRT ครั้งเนี้ยจะวิ่งตรงกลางถนนเลย
ใช่ครับ
ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทาง
แล้วจะติดไฟแดงน้อยมากอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับเมื่อไหร่ที่มีเส้นตัดเส้นอะไรเนี่ยเขาจะได้รับ
Next station,
ลำดับความสำคัญก่อนแล้ววิ่งเข้ามา
ได้ Abhisit ก่อนนะพูดง่ายๆได้
นะ
priority ก่อน
เพราะฉะนั้นเขาก็จะวิ
BTS from
โอ่
งเข้ามานะครับตรงนี้ให้ได้เร็วขึ้นจะมีระยะเวลาซึ่งค่อนข้างแน่นอนนะจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งต้องใช้เวลาเท่าไหร่
้ ครับ อืม
นะครับทีนี้ตรงนี้เนี่ยมันก็จะช่วยขนคน
ครับ
นะครับอย่างเส้นทางพระราม3เนี่ยก็คือจะสามารถมาป้อน ตัวรถไฟฟ้าตรงช่องนนทรี
ครับ
นะครับได้นะครับแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเมื่อเปิดนะฮะ คนบนถนนพระราม3ก็จะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเสียช่องจราจรไปช่องหนึ่ง
อืม
ให้เฉพาะรถเมล์
อืมอืม
นะตรงนี้แหละครับที่หลายประเทศเนี่ยเขาก็บอกว่าต้องใช้เวลาเหมือนกันเพราะคนอาจจะมีความหงุดหงิดว่าเอ๊ะรถก็
อ๋อ
แหมไม่ค่อยจะคล่องตัวอยู่แล้วเสียไปอีกช่องหนึ่งแต่จริงๆคือว่าถ้าเทียบการขนคน
อืมอืม
นะอย่าลืมว่าสุดท้ายในการขนส่งทั้งหมดเรื่องการขนคน
ครับ
นะครับคนเนี่ยจะมาได้มากกว่า
อืม
แต่ว่าต้องอาศัยเวลาหลายหลายหลายเมืองผมไปคุยมาแล้ว
ครับ
เขาบอกช่วงแรกเนี่ย
ปรับตัวยังไงใช่ไหม
ถูกต่อว่ามากทีนี้พอหลักเนี่ยเป็นที่ยอมรับคราวนี้มันจะง่ายขึ้นครับจักรยานหรืออะไรก็ตามเนี่ยใช่ไหมครับ
ท่านนายกกำลังจะบอกว่ากำลังจะหาทางให้จักรยานวิ่งอย่างโล่งๆสะดวกสะดวก
คือต้องให้ ใช่
ก็ตรง BRT นี่แหละก็คือว่ายิงปืนนัดเดียวได้หลาย
สถานีสวนจตุจักร
คือ
สวนจตุ
ตัวเลย
ต้องทำตรงนี้ให้เป็นที่ยอมรับก่อน
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะ
อ๋อ
นะครับ
ก้าวออกจากรถ
แต่คราวนี้คนไทยเราเป็นคนที่
จตุจักร Park Station.
ชอบอะไรสบายๆ
นั่นแหละ
เห็น ทางไหนสะดวกสะดวก
Please mind the gap between train
โล่งๆไหลถนนก็ยังวิ่งมาแล้วโอ้โห BRT นี่ออกจะโปร่งโล่งทำไมไม่ลองวิ่งดูบ้าง
ของเขากั้นนะครับ
อ๋อ
ของเขากั้น
เขาจะมีการกั้น
ทีนี้ที่จะเป็นปัญหากับจักรยานคือตรงนี้ครับ
อ๋อเข้ายังไง
ครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องซึ่งหนึ่งฮะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันครับครับฮะ
ครับแต่ว่าผมได้รับเรื่องคือกลุ่มที่เขาใช้จักรยานเนี่ยเขาก็ร้องมานานแล้ว
อืมอืม
นะครับอยากจะมีเส้นทางที่มากกว่านี้
ครับคือจักรยานเนี่ยฮะผมขอเรียนท่านนายกตรงๆว่าจักรยานเนี่ยต้องการ
นะครับ
เลนที่ไม่ขี่ร่วมกับใครนอกเหนือจากจักรยานด้วยกันเอง
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็ที่สำคัญควรจะเรียบนะฮะ ไม่อยากจะขี่ร่วมกับรถเก๋งหรือรถกระบะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมว่าคลองในกรุงเทพนี่มีอยู่มากมาย
สถานีต่อไป
ลองนำมาใช้
ตอนนี้ท่านก็ต้องระวังเรื่องมอเตอร์ไซค์
สถานีกำแพงเพชร
ก็ต้องกั้นไม่ให้มอเตอร์ไซค์เข้ามา
ครับ
กำแพง
นี่คือยังเป็นปัญหาอยู่ว่าเรื่องการบังคับใช้กฎหมายนะครับเรื่องจราจรเนี่ยยังเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ อืม ครับ ครับแต่สรุปทั้งนี้ทั้งหมดเนี่ยอยู่ในแผนของรัฐบาลอยู่แล้วนะครับที่จะทำให้เป็นแบบ
ครับ ครับคือในเรื่องเมืองเนี่ยต้องยังมีการศึกษาจัดการอะไรอีกหลายอย่างต่อเนื่อง
ครับ ครับ
นะครับส่วนในเรื่องของรถยนต์เองเนี่ยนะครับ ก็ต้องทำยังไงให้มีอุปกรณ์ในเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศมากขึ้น
อ๋อไอทีนะไอที
นะครับคือรถรุ่นใหม่ๆต่อไปในอนาคตก็ต้องสามารถมีเครื่องที่จะบอกได้
สถานี
อืม
ว่า
กำแพงเพชรกำแพงเพชร
ขณะนี้ถนนเส้นไหนมีรถ
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าว
การจราจรหนาแน่นควรจะหลีกเลี่ยง
ครับ
ออกจากรถ
อย่างไร
ครับ
นะครับซึ่งขณะนี้
กำแพงเพชร Station.
สัปดาห์ก่อนผมก็ไป
Please mind the gap between train and platform.
งาน ของสมาคมที่เขาทำเรื่องนี้
อืม
เขาก็คิดว่าตอนนี้ก็พัฒนาตัวซอฟต์แวร์ไปได้มาก
โอ้ครับ
แต่ปัญหาก็คือว่าราคามันยังค่อนข้างสูงในการที่จะไปติด
แพงนะครับ
นะครับแต่ว่าผมเชื่อนะครับว่าอีกไม่กี่ปีเนี่ยรถรุ่นใหม่ที่ออกมาทั้งหมด
อืม
จะมีตัวนี้อยู่
ครับ
มันก็จะช่วยได้คือประโยชน์ตัวนี้จะมีมากถ้าคนใช้มาก
ครับครับ
นะถ้าคนใช้น้อยก็ไม่เท่าไหร่ถ้าคนใช้มากเนี่ยเหมือนกับทุกคนจะรู้ว่าใครกำลังทำอะไรอยู่ในเส้นทางไหนยังไง
ครับ
นะครับเราก็หวังว่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยทำให้การเดินทาง คมนาคมเนี่ยมีความสะดวกมากยิ่งขึ้น
ครับ
นะครับรัฐบาลก็ต้องสนับสนุนตรงนั้นนะครับเพราะว่า ในเรื่องของข้อมูลการจราจรทั้งหมดเนี่ยก็จะมาจากภาครัฐซึ่งเรามี CCTV อยู่
อืมฮะ
นะครับมี CCTV อยู่แต่ว่าข้อมูลตัวนี้มันต้องนำไปต้องไปสังเคราะห์
อืม
นะครับผ่านกระบวนการเพื่อที่จะออกมาเป็นข้อมูลที่สามารถส่งทางมือถือได้
อืม
นะเข้ามาทางไอ้ตัว
สถานีต่อไปสถานีบางซื่อ
เครื่อง เฉพาะที่ดูเรื่อง
ครับ
ซึ่งเป็นสถานีปลายทาง
แผนที่เรื่องของการเดินทางได้แล้วก็ในรถ
ครับ
คุณที่ใช้บริการรถไฟฟ้า
ได้หรือออกทาง ใช้คลื่นวิทยุก็ได้
ครับครับครับอีกสิ่งหนึ่งซึ่งเพื่อนๆผมฝากถามมานะฮะบอกว่า
มหานคร Next station
ทำไมเวลาที่แยกไหนก็แล้วแต่มีตำรวจจราจรคอยกำกับเนี่ยรถจะไม่ค่อยติดแล้วเวลาใดก็แล้วแต่มีขบวนรถผู้นำนะฮะหรือรัฐมนตรีมาโอ้โหเคลียร์การจราจรวัดเดียวเลยทำไมเป็นอย่างนั้นแล้วทำไมไม่เป็นอย่างนั้นกับการจราจรทั่วๆไปอันนี้เขาฝากถามมา
คือจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของ บุคคลสำคัญและก็รัฐมนตรีนะครับเราก็มีแนวที่มีมติครม.อยู่ชัดเจนนะครับว่าเท่าที่จำเป็น
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ต้องพยายามไม่ให้ไปกระทบกระเทือน นะครับก็จะได้มีการกำชับทางตำรวจไปนะครับจริงๆผมเนี่ยตอนแรกก็พยายามให้ง่ายที่สุดแหละครับ
อ๋อครับ ครับ
จนกระทั่งผมไปถูกทุบรถ ก็ถูกติดไฟแดงเนี่ยนะฮะเขา
นี่ผมยังงงเลยโอ้ขนาดขบวนนายกยังต้องติดไฟแดงเลย
ก็เดิมผมก็ง่ายๆอย่างนั้นนะครับคิดเข้าใจว่าเราถึงแล้วนั้นเนี่ย
ก็ ครับถึงแล้วฮะครับอ้าวแหมขอบคุณท่านนายกครับ
ครับ ครับ
ไปดูสายสีม่วงนะฮะ
ครับ
ที่จะจุดสร้างสายสีม่วง สายนี้เท่าที่ทราบจะ สร้างแบบลอยฟ้านะฮะคล้ายๆกับ BTS
ครับ
นะฮะไม่ลงดินซึ่งการสร้างนี้ก็จะ ได้เวลาเร็วกว่าใต้ดินนะครับแล้วก็งบประมาณที่ ไม่แพงเท่านะครับ ถ้ารักษาระยะห่างอย่างนี้ไม่ต้องใส่หน้ากากนะครับท่านนายกนะฮะครับ
ครับ
นะครับขณะนี้ท่านกำลังชมรายการเชื่อมั่นประเทศไทยกับนายกอภิสิทธิ์นะครับอันนี้เป็น
สถานี
section reality นะฮะเราอยู่ที่สถานีบางซื่อนะครับเป็นสถานี รถไฟฟ้าใต้ดินบางซื่อนะฮะ กำลังจะเดินขึ้นไปดู จุดเชื่อมที่เขากำลังจะสร้างเป็นสายสีม่วงต่อไปนะครับ ผมกับท่านนายกนี่เกิดปีเดียวกันนะฮะ ปี07เหมือนกัน ครับ
ครับ ไม่มีเหรียญ
มันเคยแล้วครับ
ถ้าไม่แน่ใจว่าไปจับอะไรบ้างก็ล้างมือนะครับ
แม่ครับครับขอบคุณครับ เดี๋ยวตอนนี้ ยังเดินไปคุยไปนะครับนะฮะ วันนี้ได้ฟังท่านนายกอธิบายภาพรวมคร่าวๆแล้ว ก็รู้สึกมั่นใจนะครับมากขึ้นอันนี้ไม่ได้มาพูดเอาใจแต่ก็อยากจะฝากท่านนายกด้วยเรื่อง ในเรื่องของเนี่ยฮะ หลายคนเขาฝากมาบอกว่าในเรื่องกระบวนการใช้เงินเนี่ยจะทำยังไงให้ประชาชนเขามั่นใจได้ถึงความ โปร่งใสตรงไปตรงมาอะไรต่างๆเหล่านี้ครับ
ครับ ผมก็ได้ย้ำทุกหน่วยงานนะครับว่า
ครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญ
ครับ
อย่างมาก นะครับแล้วก็จริงๆก็ต้องยอมรับว่าหลายโครงการซึ่ง เดินไปช้าเนี่ยก็เพราะว่าเราต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดรอบคอบ
อ๋อ
นะครับแม้กระทั่งรถไฟฟ้าสายสีม่วงเนี่ย
ครับครับ ครับ
ก็มีการหยิบยกขึ้นมาในสภา
อืม
นะครับผมก็ได้ยืนยันไปแล้วว่ามติครม.ที่ออกมากำหนดวงเงินอย่างไรเนี่ย
ครับ
นะครับก็จะยืนยันในกรอบวงเงินนั้น
อืม
นะครับแล้วก็ การตรวจสอบในความจริงมันจะมีหลายชั้น
ครับ
นะครับอย่างกรณีของสายสีม่วงเนี่ยขณะนี้เข้าใจว่าเจ้าของเงินเขาก็กำลังไปตรวจสอบอยู่
อ๋อฮะ
เขาจะให้กู้เนี่ยเขาก็ไปตรวจสอบอยู่
อ๋อครับที่เราจะไปกู้เขาเนี่ยนะฮะ
นะครับ ครับครับ
จะอะไรใจกล้าใช่ไหมใจกล้านะฮะใจกล้าของญี่ปุ่น
ใจกล้าครับของญี่ปุ่นนะครับ ครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า
อันนี้เป็นเงินกู้ที่รัฐบาลชุดที่แล้ว
ครับ
นะไปตกลงเอาไว้
แล้วส่วนไทยเข้มแข็งก็จะไปช่วยเสริม
ไทยเข้มแข็งนี่จะทำเรื่องช่วยเรื่องการจัดกรรมสิทธิ์ที่ดินฮะ
อ๋อ
ตรงนี้ครับ
ครับโอเคอีกเรื่องหนึ่งที่เขาฝากถามมาว่ารัฐบาลเนี่ยมีกำหนดแผนนโยบายไปอย่างดีแต่พอเปลี่ยนรัฐบาลปุ๊บบางทีมีการรื้ออย่างนี้ ทั้งชาวกรุงเทพและคน
ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับที่จริงแล้วเนี่ย หลักของผมนะครับอย่างน้อยของผมเนี่ยผมพยายามไม่ไปรื้อนะฮะ
ครับ อืม
ถ้าไม่มีความจำเป็นอะไร
ครับ
นะครับยกเว้นเป็นเรื่องทางเทคนิคนะฮะอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยที่ทางรฟม.เขารายงานผมมาเองนะครับไม่ใช่ว่าผมไปสั่งให้เปลี่ยน
ครับ อ๋อ
ก็คือว่าเดิมที่บอกว่าจะไปทำให้วงแหวนอีกวงหนึ่งเนี่ย
รอบนอกอีกเส้นหนึ่ง
นะฮะซึ่งความจริงอันนั้นเนี่ยไม่ได้อยู่ในแผนเดิมนะบังเอิญ มีผู้นำท่านหนึ่งท่านบอกว่าอยากจะลองให้ไปศึกษาดู
อ๋อครับ
แต่ตอนนี้จะกลับมาต่อในส่วนของ
สายสีน้ำเงิน
สายสีส้มกับสาย สีส้มที่จะไป ที่พูดเมื่อกี้ครับบางกะปิ
เข้าใจ
มีนบุรีกับมีนบุรีศูนย์ราชการ
ที่เชื่อมจากศูนย์วัฒนธรรม
กับสายสีชมพู
สาย
อะไรต่างๆ
ครับครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็ หลักเนี่ยความจริงของแบบนี้มันต้องมีแผนนะครับมีความต่อเนื่องอยู่
อืม ครับ
แล้วก็ถ้าไม่จำเป็นก็จะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับยกเว้นสถานการณ์เปลี่ยนมีผลการศึกษามาว่ามันต้องเปลี่ยนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ อืม ครับ ฮะ ฉะนั้นความต่อเนื่องของรัฐบาลในนี้สำคัญไหมครับท่านนายกท่านในมุมมองของท่านว่าทุกอย่างจะดำเนินไปได้อย่างราบรื่น
คือ